ตัวเกมอัปเดต patch season 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาสังเกตแล้วก็มาดูดีกว่าว่าเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะโดยเบื้องต้นตัวเกมจะปิดปรับปรุงวันที่ 30 เช่นเดิมครับเปิดประมาณ1ทุ่มหรือ2ทุ่มอาจจะมี late หรือว่าไม่เกินสัก3ทุ่มแล้วกันบ่ายถึง1ทุ่มถึง3ทุ่มประมาณนี้เอาว่าไม่เกินเนาะเอาละทีนี้สิ่งที่มันกำลังจะมานะครับบทในเรื่องที่14แน่นอนครับว่าทุกคนเพื่อนๆน่าจะได้เพชรกันอยู่แล้วเนาะก็สัก 1,200 เพชรอ่ะตีเฉลี่ยไปประมาณนั้นนะครับอันดับต่อมาที่อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์แล้ว หน่วยลับกระทิงดำโซละกับวาเนซ่าก็จริงๆเหมือนกับที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะจริงๆมันก็มาตามที่คิดนั่นแหละคือวาเนซ่าเนาะแต่ทีนี้ปัญหาหลังจากนี้นะครับจะไม่มีการ spoil ใดๆทั้งสิ้นอีกแล้วเนื่องจากว่าตัวละครเนี่ยมันจะเท่ากับ หรืออาจจะนำญี่ปุ่นไปแล้วดังนั้นหมายความว่าหลังจากนี้เราจะไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะว่าแบบเฮ้ยสุ่มดีไหมเฮ้ยไม่น่าสุ่มตอนนี้ที่เรารู้กันแน่นอนแล้วเนี่ยคือในส่วนของตัวโซล่าซึ่งหลังจากที่โจมตีเสร็จจะมีปกป้องตัวเองจะโดนตีไม่ได้ยกเว้นโดนโจมตีหมู่อะไรยังไงก็ว่าไปครับมีคนตายเยอะอ่ะยิ่งตีแรงมากขึ้นเรารู้กันแค่นั้นครับแต่วาเนซ่าไม่รู้เลยครับทีนี้อาจจะมีข้อมูลหลุดมาสำหรับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสาย debuff ก็เป็นแนวคล้ายๆลุงโลตัสอะแต่ว่ามันเก่งกว่า ในส่วนของแบบทำให้อีกฝ่ายใบ้คล้ายๆตัวยูโน่อันนี้คือในส่วนของวาเนซ่านะรู้กันแค่นั้นเลยเว้ยส่วนที่เหลือคือไม่รู้เลย <laughs> ไม่มีข่าวเลยคือ skill ทำอะไรยังไงได้บ้างตัวแอสตามาใหม่ถือดาบใหญ่ทำไม่รู้เลยครับ เอาง่ายๆตอนนี้ไม่ต้องไปถามหาใครนะว่าแบบสุ่มดีไหมไม่สุ่มดีเลือกใครดีไหม30เกมเปิดค่อยว่ากันอันนี้เอากันตรงๆเลยค่อยว่ากันสำหรับตัววาเนซ่านะโซล่าเรารู้อยู่แล้วเนื่องจากมันเป็นตู้ season ดังนั้นอาจจะยังไม่ต้องเร่งรีบมากนักก็ได้โอเคอันนี้คืออย่างแรกนะครับอันดับต่อมานะครับก็คือในส่วนของอัปเดตตัวเกมมา login 7 วันอันนี้คือปกติเหมือนเดือนที่แล้วเราก็ได้ภารกิจสายลับฝึกพิเศษอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งมาเนาะส่งมอนภารกิจลับน่าจะอันใหม่เหมือนกันทอยลูกเต๋าโอเคบิงโกโอเคเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรนะมาช่วงกลางเดือนเนาะ กิจกรรมเดือนทำสุดเดือดก็น่าจะเป็นการอัปเดตของสนามประลองแค่นั้นไม่มีอะไรมากมายนะครับสนามสุ่ม World Boss โอเคล่าค่าหัวโซละ ล่าค่าหัวโซละล่าค่าหัววาเนซ่าดังนั้นหมายความว่าไอกิจกรรมล่าค่าหัวน่าจะมีเปลี่ยนและน่าจะมีโซล่ากับวาเนซ่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอาจจะเป็นบอสก็ได้ค่าวาเนซ่ากับโซล่าเนาะแล้วก็จะได้ของมากยิ่งขึ้นWorld Boss โอเค raid boss อยู่วันที่19นะครับส่วนแพทเทอรีน่ายังไม่เห็นนะ หอคอยบุกโอเคแพทเทอรีน่ามาวันที่19นะครับส่วน raid ก็น่าจะวันที่13ป่ะเมื่อกี้19เท่ากันครับ19จะมีทั้งบอสโกเลมและบอสงูเนาะ เป็นประมาณนี้สนามประลองที่เหลือ real time ไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวขอลงมาข้างล่างเลยนะครับเรียกว่าเป็นการอัปเดตเนาะตัวเกมจะมีอะไรอีกบ้างนะ ยกระดับอัพเวล125มาแล้วนั่นเองนะก็อย่างที่บอกไปหลายๆรอบตั้งแต่ต้นเดือนตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วว่ามันจะมานะเตรียมอะไรบ้างดองอะไรบ้างถ้าใครไม่ได้ดองไว้ผมบอกเลยงานงอก 100% ครับเพราะว่า แม้ว่าตัวของคุณจะเก่งกว่าแต่อีกฝ่าย125คุณก็สู้แทบยากๆแบบ โอ้ยากมากอ่ะเช่นผมยกตัวอย่างเลยอันนี้แค่ยกตัวอย่างจะได้เห็นภาพกันแบบชัดๆนะครับ ขอเป็นตัวลักแล้วกันเนาะซึ่งตัวละครลักเนี่ยถามว่าตี้ฟ้ามันเก่งไหมเก่ง แต่ประเด็นก็คือแม่งเสือกตายแล้วทีเนี้ยไอ้ตี้ฟ้ามันดียังไงเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะ อัพเบล115เลือดตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ประมาณ 80,000 เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะ 80,000 หมายความว่าถ้า damage ไม่แรงพอ turn เดียวไม่ตาย แม่งไม่มีวันตายเลยนะย้ำกันไม่พลาดนะครับคือมันจะไม่มีวันตายเลยเอาทำไมเดี๋ยวผมย้ำตรงนี้เผื่อเพื่อนๆบางคนจะไม่เข้าใจสำหรับคนเล่นตี้ฟ้าเนาะ เนื่องจากการ์ดของตัววิลเลียมเนี่ย เห็นไหมว่ามันเด้งเลือดเทียบเท่า 45% ของ def เช่น อันนี้เอาแบบถ้า 100% เลยนะถ้าการ์ด5ดาวเนาะจะได้คำนวณง่ายนะครับ def 30,000 heal 30,000สำหรับตัวละครที่เลือดต่ำมากที่สุด เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะสำหรับเลือดต่ำมากที่สุด 30,000 โอเคป่ะเช่นสมมติลักเลือด 80,000 โดนตีไปแล้ว 60,000 แม่งเหลือ 20,000 ถึง turn วิลเลียมเมื่อไหร่เลือดแม่งเด้งกลับมาเป็น 50,000 เลยนะอันนี้คือขั้นแรกนะครับอันดับต่อมายังไม่จบในส่วนของตี้สีฟ้าเหมือนเดิมแต่ในส่วนของตัวโนเอลหลังทุกๆ turn ที่ถึง turn ของเธอจะเด้งเลือด 20% เช่นโนเอลตัวนี้เลือดมันอยู่สัก 150,000 แล้วกันตีสัก 150,000 เนาะมันก็เด้งมาสัก 30,000 แค่วิลเลียมกับโนเอลแม่งล่อไป 60,000 แล้วครับเลือดเต็มแล้วนะยังไม่รวมบวกอีก เลือดเด้ง Attacker อีก 10% ถ้าการ5ดาว 20 หมายความว่าแม่งได้ turn หนึ่ง 90,000 อ่ะถ้าถึง turn ของมันถ้า5ดาวทั้งหมดนะครับ คือแบบ คือตี้ฟ้าเอาง่ายๆเลยคือถ้า turn นั้นคุณฆ่าลักไม่ได้คือคุณแทบจบอ่ะผมพูดอย่างเงี้ยอันนี้คือแค่ยกตัวอย่างกรณีเดียวนะจากตี้ฟ้าเล่นไม่ได้มันอาจจะกลับมาเล่นได้เลยแต่ทีเนี้ยบางคนอ่ะเมื่อกี้ลักเนาะหลายๆคนอาจจะไม่ได้ปั้น เอาละทีนี้ที่ผมอยากจะพูดต่อเลยก็คือว่าในส่วนของตัวละครจูเลียต จักรพรรดิของเรากันบ้างฮะแม่งมีตายเกิดหนักเลยผมบอกเลยคือแบบเลือดมึงก็เยอะแถมมีตายเกิดอีก ถ้าฆ่าไม่ได้ก็คุณก็จบอ่ะ <laughs> โอเคป่ะเนี่ยมันเลยเป็น คือหลายๆอย่างมันจะซวยสำหรับคนที่ไม่ได้ปั้นมาโอเคไหมอ่ะหวังว่าน่าจะ get และเข้าใจเนาะดังนั้นก็ patch 125 อัปเดตแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จากที่ดูเนี่ยมีสิทธิ์สูงมากๆที่สิ้นเดือนหน้าเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟ global จะรวมเซิร์ฟเพราะญี่ปุ่นเนี่ยก็125ดังนั้นน่ะ global น่าจะปล่อยให้ อะไรนะ Japan น่าจะปล่อยให้ global อ่ะ อัพเวลกันก่อนเพราะว่า Japan มันน่าจะอัพก่อนแล้วได้สักเดือน2เดือนอ่ะสมมุติถ้าเอาเข้าตอนนี้เลยญี่ปุ่นมันจะได้เปรียบ ดังนั้นอาจจะเว้นสักไม่เกินเดือน2เดือนอ่ะผมว่าไม่น่าเกินเนี้ยเดี๋ยวมันน่าจะรวมเซิร์ฟอ่ะเป็นประมาณนี้นะครับจะได้เข้าใจพร้อมกันเนาะ อัปเดตวัตถุดิบอะไรนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะไฮไลท์หลักๆเวล125และตัวละครใหม่2ตัวส่วนตัวไหนน่าสุ่ม30นี้ค่อยว่ากัน